มาเด้อผู้ใดมาเล่นมาหยังกับมาสู้มาแซวกับมาซื้อกับข้าวซอยเอื้อยขอเด้อ พี่พะโลก็มี มาได้มาได้ อุดหนุนกันแต่ว่าแต่พักก็ยังซื้อซอย มาซื้อพะโล้พละทงสองทง
มาเมา
<laughs> อาเชดหน้ายุ่ง
คนเก่งเนาะ
ก็ น้ำหนักขึ้น
อืม
จะได้ยันอ้วนเนาะ
ข้าวเป้าก็มีคันย่านขึ้นนะจำเกลือ
ข้าวเป้าก็กินบัดบ่อยู่ท้อง
อ้ายกราบสวัสดีนะพี่น้องเอ้ยสวัสดีจ้ามื้อนี้
ออกข้าง
ซุ้มแซวแมวเป้าบ่ได้หยังดอกอาตีเพิ่นมาเอาเครื่องแล้วก็ชวนเพิ่นลงไปกินเฟอแล้วก็เลยว่า
แล้วมียังแน่บัดนี้ยายนี่
โอ้ยมื้อนี้เฮาคือสิจะถูกเลขหั้นนะ
โอ้ผัดผักรวมกันโอ้คือขาเขียวแท้
กบกบกะมาเบิ่งรู้ยังบ่ทันได้ครัวซ้ำนี่นั่นว่าสิเฮ็ดให้เอื้อยเพิ่นน่ะกะ
หากระแจกพี่นั่นอันนี้กระเชฟเด้ออันนั้นกระเชฟ
น่ะ
ถ้าสิแจกก็มีผู้อุดหนุนซะก่อนแล้วเนาะพี่น้อง
เออ ไหน
ถ้าในนั้นละเอื้อยสิขายยังมาเฮ็ดทุนอีก
เพราะว่าบุญบ้านน่ะยายนี่น่ะจกจกขึ้นไปซื้อเครื่องของพออันจบงานแล้วก็ไปให้เพิ่นไปต่อยอดอีกพันหนึ่งจังสิพอหรือบ่
บ่เห็นบ่ บ่เห็นบ่อันเฮ้ยอันที่ อันเวลาเขาไปขายอันของหวานน่ะดิ
อาน้ำมาเบิ่งกบข่อยดู
ไข่พะโล้
ฮะ
มาเบิ่งดูกบข่อย
เวลาเขาไปขาย
ไข่เบิ่งกบแล้วอะไรเฮาสิเฮ็ดบัดนี้น่ะ
นี่มันยังอยู่บ่
เป็นร้าน
ข่อยก็จะคั่วว่าตากแล้วก็
บ่คันเฮาได้ไปเฮาก็ไปแล้วก็ส่งไปเลย
อืมน้ำเจ้าน่ะมันก็หลายเติบอยู่แต่ว่า
ประมาณสิบ
เออสิบก็หลายเติบอยู่เพราะว่าเฮาน่ะคันเฮ็ดเฮาก็อยากไปฝากกันแม่พี่ม่อนนำ
อืม
แน่นี่ล่ะโทรให้เอ้ยนางเรามารับเลยเด้
ยังจักโต
เปิดเบิ่ง มันก็ยัง
แล้วพอจะเปิดประมาณก็
อืมมัน
เออมองเนาะ
อืมเฮ้ยคือขี้คันคากแท้ตัวนี้
ใช้เฮ้ยมันคือนางจีน้อยแท้
คือยังน้อยแท้
เอามันไปบ่บ่มีไผมาเอาบ่
ใช้เปิดเบิ่งดู
เอาเบิดเอาเบิดเลยได้เฮ้ย
เอายังน้อยเดียวนะ น่ะ
ไม่ใช่
น่ะเดี๋ยวเรือสองสามโตนะ
บ่แม่นมันกินกันบ่
งุ้ยกบนิดน้อยนึงน่ะ
เอา
เอามันคือเหลือซ้ำนี่
มันไปใส่เบิด
ในใช่กบคือบ่มีบาดนี้
กบไม่ได้มีล่ะ
เพราะว่าฉันมาเบิ่งมือนั่นนะอันผานี่นะรุด
เออ
ปี
มันดองอ้อได้เลยทำนี่น่ะ
๊
ห้ามมึง
นี่
นั่นหว่าแต่คอยเห็นบ่ปีเด้อ
บ่ได้มีอืม
ผาอันนี้นะรุด
มันไปชุมเจ้าน่ะเหมาะลงมาน่ะมันไป
เบิ่งเดี๋ยวมัน
สิบ่ได้ไปหาใหม่บ่ซะ
น่ะกบยังดำน้อยเองน่ะ
แน่มันสิบ่ได้ไป
ไปหาหม้องเจ้าหาหกสิบโต
นั่น เบิ่งเลยไหมกบชุมเจ้าเอามาเลยเลยผัด
ในใช่กบ
มีแต่เขียด
คือยังน้อยแท้
บ่ได้มีได้ซุเจ้า
เมื่อว่ามื้อนั้นเอากะหาโต๊ะนึงว่ายังสาวกว่าโต๊ะเบิ่งนะ
เออมันก็ขั้นว่านั้นก็
ฮอดอยู่สาว
ทั้งทั้งเบิดน่ะกบมันมีทั้งที่หารวมๆเอามาใส่นั่นคือเอ่อเกือบสี่สิบโต
เฮ้ยมันบ่ได้ฮอดฮอดสิบ
โอ้ย
อยู่ประมาณสิบนี่แหละเนี่ย
น้ำ โอ้ยว่าบ่เชื่อไปเอาอันกระถางมาใส่โลดโอ้
มันไปเบิดแล้วมัน
บอบอนับแล้วมัน
โอ
กระโดดเอาแล้ว
ก็เห็นมันจะ
้
อืมเห็นอยู่เนี่ย
ซ้ำนี้มันกระโดดขึ้นได้เด้อ
แม่นบ่
เออ เดี๋ยวสิว่าแต่ค่อยปีเหลือ
เพราะว่าฉันมาเบิ่งมื้อนั้นเอ้าผ้าอันนี้ฉันคือรุดออกว่าบ่แม่นกบไปเบิดหรือบ่ฉันก็เปิดเบิ่งแล้วว่าเออยังอยู่แล้วฉันบ่ได้เคลียร์เบิ่งเบิดน่ะเด้
เฮาเฮาได้เอากะละมังออก
ไปมันไป
เฮาก็บ่ได้เอากะละมังมาทับใส่
ซ้ำนี้มันกระโดดบาดเดียวเจ้าเห็นบ่อันบ่อนะบ่อที่คอยเลี้ยงกบเลี้ยงปลา
อืม
พอเอากบใส่ซองตัวมันกระโดดบาดเดียวไปเลย
บ่อยู่จ้า
นี่
บ่พันผ้ารุดเขาย่านมีคนมาเฮ็ดแล้วมันจังว่ารุดไปนะ
กำมันคูดตัวนี้ขึ้น เออเนาะ
อันที่จริงครับ
เอาหัดไว้
ขากบมัน ได้
มันได้โอ
เฮ้ยมันติด
หั่งเดียวหั่งเดียวสองแม่พุ่น แย่งกันอยู่อยู่หั่งเดียวนะสิเฮ็ดจั่งใดสิพักออกอยู่บ่แล้วนี่
ด่ามันให้มันพักอ๋อ ไปเอาอาหารกัน
มันเศร้ายังงามงามเลย
อืม อืมพี่น้อง
แต่ที่ใจเนี่ย
มันสิออกอยู่บ่พี่น้อง
เบิร์กก้อยสีซองคือเบิร์กมันตัวใหญ่เสมอเลย
หาแนวเฮ็ด
อืม
มองมีแนวเห็น
หาโผล่มาเฮ็ด
จะว่ามันสิออกอยู่
โอ้ยหนาวแล้ว
ฮะ
เจ้าจะหูว่ะเออจ้าเบิ้ง
เน่า
เขย่า กุกกุกเสร็จ หนาวแล้ว
บ่าวน้ำว่ามันเน่าแล้วบ่ได้นี่
เด้นี่ซับแล้วนี่
แม่นบ่
เออตัวมันซับมันซับ
ตัวนั้นออกแต่ตัวนี้เน่าเนาะ
บ่ฮะต้องเบิ้งไหนคันว่าไข่มันหลายแหละมันก็เข้ามากันนะ นี่เออเนี่ยพวกนี้ซับแล้วเนี่ย เบิ้งว่ามันสีต่างๆกันนะเรา
อืม
คือบ่กินคือห้องหาอีก
นี่
เน่าบ่น่ะกะ
อืม
โคลามันก็เล่นนิดไปนิดมา
คันมาเบิ้งคันมานั้น
พี่จะมาถามคนเลี้ยง
เธอคันลูมันเนาะแล้วนะมันมันสี
จะมาถามเซียนเป็ดนี่ เมื่อเราเลือกแล้วว่าเน่านี่นี่นี่ เออมันกุกลุกกุกลุกอยู่ได
ไม่ได้ ไม่ใช่
ที่ต้นมะกอกต้นโตเด้อ
เด้มีอยู่หมา
อุ้ยวัตถุดิบมีให้ที่อยู่นี่น่ะ
แล้วตัวมัน มี
เรียบร้อย
มีเด้อ
จักโต
ตรงนี้สาวสองจ้า
แม่เดียวอ่ะ
แม่เดียวจ้า
อ๋อแต่น่ะเบิ่งในของเรานะ
สอนจ้า
มันมันไข่น่ะสองตัวแต่ว่ามันฟักแม่เดียว <laughs> ที่จริงแล้วมันไข่พร้อมกันละลายเลยแบ่งให้แม่ค้าวันนี้ฝักเลย
ไป
อืม
คือบ่หายาพ่อพักได้จ้ะว่าละหัดแม่ข้าว
<laughs> ยายไว้ไว้ลูกเขามาเขามารับซื้อเป็ดแล้ว ใกล้คอนิตี้
อ่าพี่น้อง เศร้าปลายตัว
วันนี้นี่มาหาไข่อยู่แล้วนี่
แต่ก็ยังหลายแม่อยู่ที่ไข่อะพี่น้องมันไข่ซ้อนกัน
หมูบ่เป็นราคามาเฮ็ดเป็ดเฮ็ดไก่ผีมา
โอ้แล้วได้ พักเฮียงกันก็คือโชคซีมีแฮงนะเนาะคุณทรง
เป็นน้ำจงรวงอยู่
อืม
ซ่อนกันนะ
อืม
แล้วสิบ่ได้พบใครกันเฮียงกันคือโชคซีมีแฮง
พวกนั้นมันซับแล้ว
ไม่ใช่
นี่เด้ผูกเป็ดอยู่ดอก
พูนอยู่ข้างนอกพู้น
เหลือสิบเก้าบ่บาท เว้ยนี่ตัวนี้ก็บ่เป็นตัดออก
ช่องมึงเด้อ
ตัวนะ
ให้บ่าวน้ำส่องดู
มันก็ไปคอนอยู่
ไฟซ้ายช่องบ่
ตัวนี้นั่นนะ
มันบ่เห็นคักมันบ่เกื้อนะ
เออบ่ได้
บ่ได้มันสีดำๆ
เบิดแล้ว
ยกแงมันเนาะก่อน
เนี่ยมันบ่เลยตัวนี้นะ
พวกนี้มันเจาะแล้ว
อืม เออ
ไปว่าถ้าพวกใดที่มันมันมันบ่เป็นตาอ้อแล้วอ้อแล้วแบบบัดรูมันออกมาแล้วมันสิเหยียบลูกมัน
เออบ่แล้วลูกคอยลูกออกอีกแล้ว ตัวนี้ก็บ่เป็นตาออกเฮ้ยจี โอ้ยสิได้พอซีบบ่แม่นี่
มันไข่แม่เดียวติของมันเองติ
อันนี้นะเขาแยกบ่มันก็มีแม่ดำไข่เขา
แม่ตัวนั้นน่ะ เออ
โตมันตี
ห้างละสองแม่สองแม่
เห็นบ่
มันสอนกันบางทีตัวบัดตัวอ้อตัวบ่อ้อดิ
เนาะ ยังจะหน่วยมันสองสี่หกแปดสิบสองสี่หกสิบเจ็ดหนึ่ง
เจ้าเจ้ามาเบิ่ง ไข่อันนี้ดู
ไข่หยัง
ไข่เป็ดอีนั่นน่ะ
ออกอยู่นี่นะ
ไข่ไข่เป็ดนั่น
มันก็ได้สินสี่ซองแล้วก็จะ
อืม
ไข่นี่นะ
สิบห้าหน่วยแม่น
ปกติมันออกก้อนหมู่นะ
มีให้นะ
เศร้าสี่เศร้าห้ามือเออเศร้าอันมืออ้อนะ
เจ๊ไข่มันดำค่ะ
ซื้อมานำเจ๊ดอกไม้พี่น้อง
เอ๊ะเป็นมุน
ก็เลยมาผัก
นี่บูดออกออกเลยนะ
อันนี้
เอานี่แล้วเลี้ยงหมูกินผลละหน่วย เพราะว่าฉันเมื่อไรฉันเอาไปต้มแต่
ให้บ่
อาร์ต
ไม่ให้เนาะ
อาร์ต
มีให้ฉันจะไปโอ๊ย
ให้หลายอีหลี
ไปเอายานะมาเทใส่
ไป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 โอ้ยโอ้ย
ให้บอก
<laughs> อย่า พะโล้ พะโล้พี่น้องพะโล้
จักอย่างเลย เข้าจากอย่าง
มีพัด
มีหลายอย่างอยู่พี่น้องมื้อนี้
มีพัดนั่นแหละเมียกับแปด
พะลงพะโล้
เออเนี่ยบักแปด
หาทงเมียแปดไปหาทง
เนียนมักแปบ
บ่ได้เฮ็ดหยังหลายมื้อนี้นะ
ข้าวผัดก็มีบ่
บ่บ่ได้เฮ็ด ว่านี่เฮ็ดแล้วยันเมียเฮ็ดมื้อนี้
ไปเอาไปอีหลีแล้วนี่
เอาแม่ข่อยให้เจ้าเอาไปบ้านกลางป่า
ตูมันตุก
จะ <laughs> เฮาอะอยากไปเบิ่งหมูเอื้อยเนานะเฮาบ่ได้ไปจักเทื่อ
อยากน้อยแล้วตูละดุน
เจ็บท้องนี่นะบ่กินบ่จะเก่งพวกนี้นะ
หมูเอื้อยเนานะ
อืม
ผู้มันสู้ตัวนั้นบ่ได้ขึ้นแล้วตุยบ่อีกอ่ะ
อืมมันกินเก่งพวกน่ะอันนี้ได้นี่มาเจ็บท้องแล้วก็บ่กินอาหารนี่
ตัวนั้น
เฮาบ่เข้าใจว่ามันขี้บ่เป็นที่เป็นทางเฮาบ่เข้าใจฮะ
เนาะเพิ่นมาขี้ชนิดนึง
อืม
แต่กี้ก็ขี้อยู่บนโยบัดใหญ่มาใหญ่มากก็มัน
บัดบัดหมูหมู่น่ะเฮาเห็นนั่น
ทานยาอะไรเด้ไปขี้อยู่บนเลย
เฮ็ด เฮ็ดหม้องน้ำให้จั่งซั้นคือจั่งซั้นน่ะมันก็ไปขี้หม้องพู้นเนาะหมูเขาน่ะเออ
ทำ
เออพวกนี้นี่สะอาดแล้ว
เปิดน้ำใส่มันก็ไปขี่อยู่มองน้ำได้
แสดงว่าเราต้องเฮ็ดคือหมูนะ
โอ้ยเนาะ
โอ้
แล้วพี่โคกอายุ
แต่ว่า
บ่ได้นี่ใส่น้ำบ่ได้บ่นี่
ทำว่าบ่ได้เอา
เพราะว่า
โอ้ยพี่น้องเอ้ย
ไปนี่ซื้อยามาให้
สิเลี้ยงสิเฮ็ดหยังต่อพี่น้องหมูก็บ่เป็นราคาพี่น้องเอ้อ
เลี้ยงอย่างกระยักเบแล้วเลี้ยงกับ
ราคาก็บ่ได้ขึ้นพี่น้อง
ไปสี่เจ้าห้องละสี่เมตรเลยเนาะ
แฮ่งลง ซุมนี้นั่นซุมนี้นั่นตอนไปเบิ่งนั่นน่ะบ่าวน้ำตัวลายๆตัวนั้นน่ะตอนไปเบิ่งน่ะ ซุมเฮาพากันหัวขวนมันไดอหลีกับเอ่อซุมเฮาพากันว่าเออ ถ้าถ้าเลือกเอาก็ห้ามเอาเด้อตัวนั้นเว้ากันนั่น
มันมันงามด้วยนะ
บัดมาบัดนี้เบิ่งแหน่พู้นเฮ็ดอุลุยขึ้น
แต่ว่าหมูรุ่นนี้มันจะเป็นตัวสั้น
บัดนี้มันหมูหมูอันนี้มันสิเป็นหมูเนื้อเนื้อหลายเนาะ
ตัน เนื้อเน้นมันตัน
เออเนื้อแน่น แล้วก็น้ำหนักนี่ได้ดีขนาดใดเห็นบ่ อันเอ่อที่ขายออกที่บ่เป็นราคาล็อตที่ขายออกไปที่มันกัดกันน่ะ ก็หมูนี่แหละ หมูพันธุ์แบบนี้แหละ
ข้าวเหนียว
น้ำหนักหั้นได้ดีคัก
ว่าสิดามัน
มันแน่นมันโตมันแน่น
มี นั่นแหละ พอเวลาเฮาล้าง
แล้วก็ไล่กัน
มาเปลี่ยนอาหารเบอร์สองแล้วก็จะเฮ็ด
น้ำจ๋าเธอฟังดูนะ เนี่ยหลังแค่นี้เกือบสี่หมื่นต้องเป็ดกอไก่เธอน่ะ
โอ้ยสี่หมื่นคันเป็ดมันก็ได้ขึ้นอยู่ดอก แต่เฮาเลี้ยงเฮาเลี้ยงเป็นงวดเป็นน้ำกัน
แล้ว
เออคันเฮาเฮ็ดเฮาก็บ่ได้เฮ็ดคัก
บ่เฮา
อืม
ปานนี้เฮาเฮ็ดอันนี้มันผัดยกสูงขึ้นเตอะ
หั้นเด้อยู่เด้อหะ
ไม่ใช่
นี่นี่นี่เขาเฮ็ดคอกไก่
ความหมายก็คือว่า
ที่เขาเฮ็ด
ติดอันนี้น่ะ ติดอันนี้ขึ้นมาส่งก้อนแล้วก็เอาตะนางใส่
อืม
อืมแต่เพิ่นก็จะ
กับบริวาดแบบนี้ ติดแบบธรรมดาพื้นมันนี่กับอันพื้นมันเทแบบนี้อยู่
เฮ้เฮาจังใส่
แต่ว่าก้อนมันตีขึ้นมาสองก้อนเท่ากับตะนางขึ้นไป
อืม
อืม
แรกฉันก็บ่หมูก็บ่เป็นไปเป็นมาฉันก็เป็นคอกเป็ดจ้านี่ก็ได้
ถ้าเขา ถ้าเขาสิบอเฮ็ดทรงนี้เขาสิเฮ็ดโมเดิร์นเอา
โมเดิร์นแต่สังกะสีก็สิเอา
พี่น้องหลายๆคนก็เว้าบ่นมาอยู่พี่น้องว่าถ้าบ่ได้ถ้าราคาหมูบ่ขึ้นรอบนี้ก็ก็สิหยุดนั่นนะ
โอ้ยว่า
หลายคนก็ได้ได้ยินมาจั่งซั้นนะพี่น้องพวกคอกใหญ่ใหญ่ใหญ่เขาก็
เฮ้ยเราลงมาหาสิบ เราจะขายเป็ด
กันมันสิเว้าอิหยัง
มันมาเป็นสวน
บัดเวลามันลงทุนแล้วมันลงทุนหลายพี่น้อง
มันมาเป็นช่วงเฮ้ยเห็นบ่อันมันเฮ้ย
อื้อแล้วมันบ่ขึ้น
มันเป็นราคา
เออมันเป็นราคาปลูกมันมันก็จึกนึกน้องปลูกหลายอ่า
แม่นางตุ้ย
ลง
ลงว่า
แม่นางตุ้ยเป็นเจ้นะปีนี้
บัตร บัตรยาเขายา
หากมันนางบ่งามปานใด
บัตรราคาสิคืนที่บาท
บ่งามปีนี้
บ่งามปีนี้มันนะบ่ได้งาม
ของมันของเจ้าแถวอันนี้เรางามได้
คือกันนี่แหละพี่น้อง
มันทางโลกเนาะงามเนาะ
มันกัด
นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยลงทุนอีหยังก็ได้มันจะขึ้นอยู่กับดวง
พอแต่พอกระเทินพี่น้องเอ้ย
วาสนานี่
โอ้อันพวกเป็ดพวกไก่ยังว่าราคามันคงที่
อืมค่ะคงแม่นอยู่
คงที่อยู่เฮ้ยแต่ว่า
ลงก็ลงอยู่เช้าสามสิบนะ
บัดคนสิกินมันผัดบ่ได้กินหลายขนาดนั้นอันเดี
อีกอย่างกับบอเฮากับ
เขามีผู้มารับซื้อตลอดนะมัน
บ้านเฮามันมีผู้รับซื้อแบบนี้
เดี๋ยวเขารับ
เดี๋ยวน่ะเขาหารับซื้อแล้วพี่น้อง เขาหารับซื้อเป็ดรับซื้อไก่พี่น้อง
บอเป็ดไก่เนี่ยมันก็ออกไว้ก็หมูอยู่เพราะว่ามันอีกอย่างมันกับบริเวณ
ราคาดีเขาให้ราคาดีพี่น้อง
อันนี้อาศัย
เพราะว่า
ช่วงนี้
สี่เดือน
หยังคือเป็ดไก่เฮาแม่พันธุ์เฮาเอง
อืม
ถ้าว่าสิเลี้ยงคักๆมันต้องพอพันธุ์ที่มันใหญ่ๆอุโปกแน่มันได้น้ำหนัก
เพราะว่าสียกพวกนี้ว่าเพราะว่า
ถามพันที่เฮ้ยแล้วมันเอามาแต่ใส่
มันก็คือจะวาวนั่นแหละ อันนี้ยังก็สิรูเซอร์อันรูเซอร์เมเมเซอร์รูนะ
อืม
มันจะอ่อนแขนขามันนั่น
มันลูกเลือดมันฉีด
เลือดมันเสาขันนะสร้างในทักแขกนี่
มันบอก
เออรักเศร้านั่น
เราเอามาอีนั่นเองบ่แม่นบ่
เป็ดนี่มันเอาลงสี่ร้อยโตตายเป็ด
เป็ดสี่ร้อย เราเลี้ยงบนครัวมันมายามฝนเนาะ
โอ้ย
ปรึกษา เอ่อ กำลัง
ใช้น้ำแดดแดด
<laughs> กำลังคุยกันเรื่องธุรกิจพี่น้อง
สิเปลี่ยน
ธุรกิจนู่นนี่นั่น
อยากมีผู้
เปลี่ยนไปตาม
มีแต่จอมมี
ใจดี
กระแสพี่น้องเอ้ย
แต่วางแผน
แพงบ่มีเงินจ้าแหกปากกันล้างแทน
อยากมีผู้ใจดีนะมามา
บ่าว บ่าว บ่าวน้ำสิลงทุน เอ่อ เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่
ทำเป็น
บ่าวเอื้อปลูกผัก
ไก่ เฮ้ยปลูกผักเองเนี่ย ปีนี้รู้สึกว่า
อืด
ใครก็ปลูกหลายอืด
<laughs>
เห็นบ่
โคราชมึงสิเฮาไปน้ำหมู่
ผู้ใด มันสิเป็น
อืม
บ่มึงบ่มีฟังนี่เหรอ
อะไรวะ บ้านเฮามันสิเป็นอันนี้นะพี่น้องถ้าผู้ใดปลูกผักได้เขาเจะก็สิเฮอ
อ้าย บ่าวน้ำ
คันผู้ใดเลี้ยงหมูได้ก็ก็เฮอไปเลี้ยงหมู
เอาอะไรแม่ เอาอะไรแม่
อืม
บัดนี้ยังเป็ดนางไก่เถอะเบิ่งเด้อนี่จังน้อยเป็ดไก่ก็สิ
เพิ่นยา
มันย้าน
ขายบ่ออก
อืม
มันสิเป็นลักษณะนั้น
สิ
คันผู้ใดได้อิหยังแล้วผู้ซ้อมก็ต้องตามนั่นเด้บ้านเฮาเป็นแนวนั้น
สิเดินหน้าจั่งใดต่อพี่น้องเอ๋ย อืม
จังว่าเออ
คันสิเว้าก็เขาเห่อเฮ็ดตามกัน อิหยังก็ได้
เออผู้หนึ่งเห็นผู้หนึ่งได้แหละกับผู้ซ้อมก็ต้องเฮ็ดนำ
เออผู้หนึ่งเออแม่นแม่นแม่น
นิสัยคนลาวก็สิประมาณนี้
เขาเห่อตามกัน เขาบ่ได้แบบ เขาบ่ได้คิดว่า เออ ผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่ง ผู้หนึ่งเฮ็ดอย่างหนึ่งหั้นนะพี่น้อง คือเลี้ยงหมูนี่ สมมุติว่าเราเลี้ยงจั่งซี้ เราขายเราได้ราคาดีเนาะ บัดนี้ก็เอาหมูลงลง คนอื่นก็บอกโอ๊ย
เขาผู้ฟาร์มใหญ่เขาผู้เฮ็ดมาตลอดนะเขาเจ้าน่ะซึ่งเพื่อ
กูลงทุนนี่เออ
แต่เฮา
สิราคาถูกราคา
รูปเจ็ดเก้าก็ได้รูปหลาย
ขึ้นราคาลงเขาเจ้าก็เลี้ยงประจำหั้นนะแต่ว่าเฮาบ่ทุนหน่อยนี่นี่มันก็
ผมว่าบ้านว่ารูปรูปเป็น
อยากนิ่งอยากถอยคือว่าแหละนอกจากว่าท่านมาเลี้ยงแม่คันปัด
ท้องด้วยตัวนั้นนะ
โอ้บ่ เจ็บท้องกับบ่ได้สู้โต
ที่ไหล
มันคือนอนคักแท้
ใด
มันคือนอนจั่งซั้น นิ่งนิ่ง
ที่ว่าแล้วมันสูงสูงนี่มันเยอะที่เจ็บท้องอยู่
แล้วก็บ่อยากค่อยกินอาหารเด็กวันนี้ยังบ่ทันได้ให้กินเลยให้กินเลย
ใบกระโดนมากิน
เบื่ออาหารเอาใบที่ด่าให้กินนั่น
ซักยาได้สัก
บ่ได้ บ่ได้ฉีด บ่ได้ฉีดยงฉีดยาเดะ
เจ็บท้องบ่
วัคซงวัคซีนก็บ่ได้ฉีด
มีแต่หาใบไม้อ่ะนะกินแล้วก็
กล้วยกล้วยกล้วยอยู่ในกล้วย
เช้าดอก
เอาโคกล้วยบอก
ใบที่ด่าก็ไปกระโดนเฮานะ
ใบสีดาใบกระโดนเลย
มาทิมแล้วมันกินแล้วเนาะ
เออกินไม่จะกินเลย
โอ้ย
เอามาหายแล้วมื้อเช้าได้จะเสียเอามาให้ แต่ว่าพ่อ
อ้ายแขกหั้นเลายังลงอยู่
อุ้ยกันนั่นพักก็เป็นราคาปีนี้
หรือว่าจั่งใด
อืมเราย่าแล้ว
จับว่านึกครับเป็ดไก่กินเบิด
บอกไปเดี๋ยวมากินใส่กัน
ไก่เป็ดอ่ะ
ตกใจเบิดเนาะ
ตกใจกัน
เฮ้ย เฮ้ย มันคือดึงไส้กันออกมากิน
มันขามันตกมันเมื่อกี้
เอาแม่นบ่
ใส่ใส่แบบ
เดี๋ยว
ตกใจเบิด
ก็เดี๋ยวมาดึงใส่กันออกมากิน
เออ คือไส้นี่หลายหลาย
เอาไปมาแล้วซุมนี้แล้วเสียไปมาสิใหญ่กว่าซุมนี้
บ่ คันมันพยศนี่นะคันเป็ดไก่เข้าไปมันกินอีกอ่ะมันเป็น
เอาแม่นบ่
เขาอันนี้ก็เขามาหาบ่ได้กิน
ประโยชน์นะ
เนี่ยมันบ่ทันตก
นี่
เว้ากันเนาะ
ย่างเขา
ถ้าแม่นว่าได้คอกส่ำนี้เลี้ยงเป็ดคักขนาด
เขาซื้อได้
โอ้ยข้อละร้อยนี่
หมูของเขาลอยน่ะหาโตมันก็ยังกัดกันอยู่ดิ
ตายพี่น้องมันกัดกัน
นะมึงเห็นมึงหลินอยู่หันแหละ
อืม
รอราคาจ้าเลี้ยงรอราคาจ้าเลี้ยงหมูก็ได้
เฮ้ยใส่มันออก
เฮ้ย
เฮ้ยใส่
ตอนนี้เท่าใดราคาน่ะ เทิบอยู่บ่
ยังสามสิบสามอยู่
สาม
มันว่าเราว่าจะคืนราคาให้
โอ้ยพี่น้อง
สามสิบสาม
สามสิบสามพันกีบกินยังพี่น้อง
มีอย่างเดียวคือคั่วขายเอง
ห้าพันห้าสิบเนาะ
<laughs> คันสิเว้ากับคั่วขายเองมันก็บ่มีคนซื้อพี่น้อง
สี่สิบกว่าบาท โอ้ยไผ่กับขัวลายเห็นบ่
ไผก็คั่วไผก็คั่ว
โลละแปดสิบบาทไก่ขัวนะคือว่าหมูค่ะมันโลร้อยห้าสิบ
ตอน ตอนแรกน่ะบ่ได้มีไผเห่อคั่วใด
ไม่เจ้าไปคู่เขาเห็นเฮ้ย
บัดนี้ บัดนี้ผู้หนึ่งคั่วคั่วขายได้บัดนี้ก็เห่อกันคั่วอีกแล้วบัดนี้นั่น
โลละร้อยขาย
แต่อยากหัวเออ
โอ้โหนั่นแหละเฮ้ยพ่อค้าเขาบ่เอา
โลละแปดสิบ ตอนนี้
ว่าเฮานี่นะสิไว้ให้หนุ่ยหนุ่ยอันนั้นแหละล่ะหนุ่ยรับซื้อ
ตอนนี้แปด
แต่ก็ราคาถือกระยามัน
คือกระยาเข้าไป
โอ้ย
อืม
ตอนนี้โลแปดสิบยังบ่มีคนอยากซื้อ
หมอ
หึ
อยู่บอกครัวขายอยู่เลยเฮ้ยพ่อค้าบ่เอามันมันเกิดอะไรมันเกิดนั่นนะเขาเลย
อืม
แต่เก่าเนาะที่หมูกับราคาโลละเจ็ดสิบพันบ่
อืม
เจ็ดสิบพันกีบเนาะราคาราคาท้องตลาดนะ
พอ พอหมูบ่เป็นราคาพ่อค้าแม่ค้ามาซื้อก็ตีพี่น้องมีแต่แนวตี
ห่วยหมอกหมดแล้ว
อืม
เด่นมือน่ะนางสีหมอกไผพาผัดตื่นมือมาผัดว่ายันเขาปินผัดว่าเศร้า
ตีไปเบิด
น่า
อือฮึ
ยันเขาปินนั่งกระตื้อนั่งเศร้ากิน
อยากหัว
ปันเฮาผัดบริญญาคือมันนี่นะเฮาผัดไทยโอหารแล้วกันเลวกัน
งามบ่พี่น้องใหญ่ไวบ่
มีไล่สูงขี่ให้กันมานั่งลงขี่อีปราบ
อื มมากับข้าวกับปลาสู่หมู่สู่พวกกินก่อนพี่น้องจักสิเอาหยังพี่น้องเอ้ยช่วงนี้มันเจ็บท้องนางสิไปเอาใบสีดาใบกระโดนมาให้มันกินพี่น้องมันเจ็บท้องตอนก่อนหน้านี้คือจั่งว่าสัตว์วูพอมาเบิ่งบัดนี้พี่น้องรู้สึกหยอดๆสู้ซุมนั้นบ่ได้แล้วบัดนี้ไปพี่น้องติดตามคลิปหน้ากันแล้วกันพี่น้องขอบคุณขอบคุณเด้อพี่น้องเข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามนะพี่น้องก็จะเป็นสองใหม่สองเก่านะพี่น้องเนาะอำลาพาจากแล้วพี่น้องไปแล้วพี่น้องสวัสดีครับผม